สวัสดีครับพบกับรายการ Video Gamer นะฮะและท่านกำลัง
เอ้ย
<laughs> มึงอย่าเพิ่งขัดกูดิ แล้วท่านกำลังรับชมเกมฮอนนั่นเองครับ เป็นเกมแนว MOBA ก็คล้ายๆ LOL ที่ผมเคยเล่นนะครับแล้วก็
ไม่ไหวแล้วเพื่อน
<laughs> มีแขกรับเชิญ2คนนะครับ น้องยูโรกับน้องซีนะครับ ขอเสียงหน่อยครับ
กูไม่ไหวแล้วเหี้ยกูจะตายแล้วเนี่ย
<laughs>
ปวดขี้
นี่คือการเล่นฮอนครั้งแรกของผมนะครับ
มึงปวดขี้กูเจ็บคอไอ้สัส
ต้องทำใจกันนิดหน่อยถ้าดูนะครับ กากโคตรกาก
ปวดขี้ครับ ไม่ไหวแล้ว
มึงก็ขี้ดิ
โลมึงกั้นไว้เพื่อนมึงกั้นไว้เหมือนบิดจิ้งจกอ่ะมึงกั้นไว้
หน้ากูแดงกันอะ
บิดไว้นิดเดียวขมิบไว้ขมิบขมิบขมิบตูดอ่ะ
โอ้ยไอ้สัสปวดขี้
ค่ะ
มาบิดอะบิดบิดเก่งทั้งตัวแบบเก่งซ้ายขวา
เอา แล้วนี่เราจะรอใครครับ อันนี้เรารอใครครับ
รอกู
ไอซี
เหมือนกูไม่ยิ่งกว่าเต่าอีก
เอ้ย พอคุณบอกปวดขี้ผมก็ปวดเหมือนกันเนี่ย ตรงๆเลย
โอ้ยคันรักแร้อีกโอ้
เอาเข้าไป โอเคฮอนเป็นยังไงเอ่ยผมก็เล่น
โอ้ยที่รักกูบอกให้มา
งั้นไอ
ไม่เก่งนะฮะ
เร็วๆ
ซีมาอยู่ฝั่งเขา
ยัง
เอ้ย
ได้
เอ้ย
มาจะอยู่ฝั่งไหนอะลูก เฮ้ยนี่กูจะหลุดจริงๆนะเนี่ยบอกเลยที่บอกจริงไม่ติงนาง
ถ้าเน็ตจะแรง
เฮ้ยเน็ตกูแรงอยู่แล้วที่แบบติดโคมนี่กูพุ่งยันกับคิวอ่ะ
ไปครับไปเริ่มเกมเลย
เฮ้ยใจเย็นอยู่อ่ะเฮ้ยกูนี่ยังไม่เข้าเลยเฮ้ยมึงใจเย็นดิเฮ้ยกูบิ
โอเค สี่
<laughs>
นยังวะ เฮ้ยกูบินยัง
สอง ยกเลิก
บินแล้วบินแล้วเอ้าเฮ้ยมึงอยู่ฝั่งไอ้
เฮ้ยไอ้ยี่โรมึงใจเย็นดิอ้าว
อี
เน็ตหลุด มาใหม่
ไอ้เอ้า หลุดอ้าว
<laughs>
ดี Happy New Year เฮ้ย อดเล่นวันนี้เฮียมึงเล่นเลยสนุกสุขีเอ้ย มึงขาด
เร็วๆดิ
มึงใจเย็นดีแม่งค้างไม่ไปเลยเนี่ย
ตาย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 
ไอ้เหี้ย จานโดมา
ชวน
กด alternate
โดมมาเข้ามาตั้งนานแล้ว
delete เลยครับ
จานโดมันชวนกูมาห้องนั้นน่ะแล้วไม่ก็ออกไปแล้วไม่ก็มีคนชวนกูกดอนุมัติปุ๊บ ไอ้เลยเหี้ยบิง
ไหนวะโดมไหนวะโดม
โดมเนี่ยชวนอยู่เนี่ยมาสิมาสิ ก็ปวดขี้
ขี้เหอะยูโรขอร้อง
เราจะฆ่ามอสก่อนแล้วค่อยขี่
โอ้เอ้ย
นี่ไอ้เหี้ยแม่งค้างเหรอเพื่อน
ขี้กูนะ
เนี่ยให้มันได้ นี่แหละสิ่งที่ต้องการมันเนิ่นนานหลุดออกมาดีมากจะได้ปิดโคม โอ้โหแล้วกูเปิดไว้กี่หน้าวะเนี่ยโอ้โห20
ขี้กูนะ
30โอ้โห เปิดไป5หน้าเปิดไปทุกหน้าเลย
เร็วเถอะ
สุดยอดแล้ว
เข้าใหม่แป๊บ
ตั้งคอมไอ้มอส
ยูโรมึงชวนกูมาก่อน
ฮะ
มึงชวนกูมาก่อน
มันกดถ่ายอยู่นั่นแหละ
มึงกดอะไรมึงกดถ่ายเหรอมอส
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดกูถ่ายนานแล้ว
อ้าวไอสวัสดีครับ
<laughs> ไอ้
สวัสดีครับ
เขากูถ่ายตั้งแต่กูเริ่มรายการตอนแรกอะ
สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้
แป๊บนึง
ย
คำใดที่ไม่สุภาพขออภัยในที่ด้วยครับขอโทษครับ
ขี้จะแตกครับบอกเลยครับ
เฮ้ยไม่เป็นไร
เฮ้ย
ผลกันเองเพื่อน
เออ
โอเคอันนี้เป็นการเรียนรู้ครั้งแรกเลยครับที่ผมได้เล่นฮอนกับเพื่อนๆนะฮะซึ่งแบบ
ใครเพื่อนมึง
ต้องขอโทษนะครับที่ผม
โอเอโอเอโอเอไม่งอนนะงงแงงงแงง
เอาเฮียอะไรไม่เล่นเอออย่าเดี๋ยวเขารู้หมดว่าแม่กูชื่ออะไร
แม่มึงชื่ออะไรวะ
อ๋อ โอเอโอเอ
ซีเข้าเกมมาแล้วโอ้โหเป็นเรื่องที่มหัศจรรย์มากครับ
มึงเคยเห็นคน
ชวนไปเลย
ไหน
มึงไม่เคยเห็นคนหล่อเข้าเกมหรอเพื่อน
กูยังเห็นน้องซียังไอ้นี่อยู่เลย
เคยบินไหม
โอ้ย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 โหดอ่ะเฮ้ยมาแรงเหรอเฮ้
แ
อย่าท้าทายอำนาจมืด
ย
ล้วกูอยู่กับใครเนี่ย
หน้ามืดมนดำมนดำดำมืดเลย
อยู่กับซี
เอาแล้วกลัวแล้วมึงอยู่กับใครอ่ะ
อยู่กับโดมไง
เอ้า
ถ้าเกิดกูร้องเพลงมันจะ
ไม่ต้องยอมเล่น
กูยังไม่เห็นน้องโอ้โหน้องซีเน็ตแรงครับแหม่มาแล้วครับ
กูเล่นวาเด่น
32% ครับ
แรง
แหม่ 33แล้วครับแหม่34แล้วบอกได้ว่าเน็ตเขาโหดแท้นะครับแหม่
โคตรแรง
ตึ๊ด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 
บอกแล้วกูปิดโคมเน็ตกูโหดเลยเห็นไหม
เพลงของเพื่อนมันขึ้นไงวะ
ฮะอ๋อ
ดู
แบบ
รูปวันเก่า
อะไรวะ เออ
ๆดูรูปวันเก่าๆ
กูจำไม่ได้ยังนึกถึงวัน
ที่พวกเขากอดคอกันในวันโบกมือ
เขากันในวันโบกมืออามรา ขอความเขียนบนกระดาษ
เดี๋ยวดูผมก็ออกเธอไวบ้าง ออกเธอโวยวายอ่ะเธอโวยวาย
นั่นร้องหรือควายคลอดลูก
<laughs> ขอบคุณนะคะ
ว่าเธอจะยังมีฉัน
โอ้โหมึงอย่าให้มึงเฟกเสียงอ่ะ
เรายังอยู่กันอย่าง นี้ไม่เปลี่ยนไป
โอ้ย
ต่างคน
แหม่
ต่างไป
เห็นเน็ตแล้วรันทดใจ
ตามความฝัน
เฮ้ยมอรู้ยังกูมี
หลายด
channel
หลายด
ียังไ
เลยเว้ย
ี
ง
ยังไงยามใกล้กัน
ยามไกลกัน
มอรู้ยังกูมี
อยาก
channel เลยเว้ย
บอกให้รู้
บอกฮะ
กูมี channel เลยเว้ย
คิดถึง เธอ
โอ้ดีใจด้วยครับ
เดี๋ยวกูเชื่อเลยว่า
จะได้บอกว่าฉัน
ฮะ
ตรงชื่อเขาใช้
คิดถึง
อ๋อ
นานแล้วนานเท่าไหร่ที่เราไม่ได้เจอเธอ
ไอ้เหี้ยยูโรมึงร้องเพลงไม่เพอเลยอย่าร้องเลยขอร้อง
เฮ้ย
กู
ขอบคุณครับ
มันเลยเอาน้องนำเลยเว้ยกูเนี่ยรันเลยเว้ย
เอ้ย กูเนี่ยร้องเพราะกว่าอีก
เย้เย้เย้
ฮะ
กู
นี่ ฟังทุกคนเงียบทุกคนเงียบ
กูเงียบละ
อะไรวะมึงต้องการอะไร
เงียบไป มึงเงียบไว้เลยนะอย่าพูดนะ กูปวดขี้
มึงต้องการจากสังคม บิดตูดบิดตูดบิดตูดแล้ว
น่าจะเกลียดวะ
มีปะ
โอ้ยซีเข้ามาได้อย่างไอซีมาแล้
บอกแล้วกูหล่อโคตรโหด
ว เออ
ใครเขาปล่อยกบอะ
ซีมาแล้ว
เริ่มเกม
ตื่นเต้นขนาด
เยี่ยมยอดเยี่ยมยอด
มันเก่า
Single drop.
ที่พอเรากอดคอกัน
เอา
เฮ้ย
เอา
ในวัน
อะไรวะ
มีตัวแค่นี้เองเหรอ
โบกมือ มา
กูมีแค่3ตัวเองวะ
เหมือนกูเลย
อ๋ออันนี้น่าจะเวทอันนี้น่าจะ
ฮัลโหล
มา เอาเนี่ยแหละ
Mage Bane.
ซีมึงเล่นโนแมดเหรอ
ฮะ
มึงเล่นโนแมดเหรอ
เฮ้ย
เอ้ย
ไอ้โนมา
แล้วกูกดไงวะกูกดไม่เป็นอ่ะ
บ๊ายบาย
พอเรือกดไงวะ
โอ้ยกดคลิก
ก็กูกดคลิกแล้วมันไม่ไปเนี่ย
จะเอาว่าล่ะโดม
กูกดคลิกแล้วมันไม่ไปเนี่ยไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย
ได้เดี๋ยวเจอกันนอกจอ
นอกจาก
รอ มอสมึงเลือกเองเลยเพื่อน
ฮะ
พวกมึงไม่ได้ยินเสียงไอโดมกันหรอกไอโดมมันคุยกับกูเว้ย
กดคลิกซ้ายที่ตัวฮีโร่อะ
ก็กดแล้วเนี่ยมันไม่ติดอ่ะ
ใช่
กดคลิกซ้ายคลิกซ้ายคลิกซ้าย
กดแล้ว
คลิกสักตัวกดคลิกซ้ายคลิกขวา
คลิกซ้ายคลิกขวา
กูกดทุก
ถ้ามึง
คลิกขวา
อย่างหมดแล้วเนี่ยมันไม่ติดไอ้เหี้ยเริ่มเกมมาก็มีปัญหาละ
เจอความ
เฮ้ยเราต้องสู้ต่อไปเว้ย
จริง
เนี่ยกด
มอสไกเกอร์
อ่ะ เนี่ยกูกดคลิกแล้วมันไม่ยอมให้กูเลือกอ่ะไม่รู้เป็นไรอ่ะเนี่ยคลิกแล้วเนี่ยฟังเสียงเนี่ยฟังเสียงเนี่ยฟังเสียง
รอเวลารอเวลาหมดรอเวลาหมดรอเวลาหมด
โน
รอเวลา
เนี่ยเห็นปะ
รอเวลาหมดเพื่อน
ยังมี
เรา
เฮี
ฉัน
ย
ยังมีกัน
มึงจะเป็นไทยเชื่อกู
ยัง
รอ เดี๋ยวเดี๋ยวมันเลือกให้เองเหรอ
มันเลือกไม่ได้เว้ยมันก็เลยต้องรอเวลา
ตืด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 
แล้วทำไมมึงกดอย่างนั้นวะยูโรมันเป็นแบบรูปสัญลักษณ์อะ
มันไม่ขึ้นอะไรเลยไง
ทำไมคำถามว่าผมถามอะ
เออนั่นแหละ
ไรดียังไงอยากไกลกัน
อยากให้เลือกว่ามึงเลือก bubble แน่นอนเลย
อยากบอก
bubble อะ bubble อะจะต้องมีใครสักคนที่เลือกอันเนี้ย
ให้รู้ คิดถึงเธอ
bubble อะ bubble
โดมไอซีไอโดมมัน บอกว่าพระอาจารย์ซีเหียว
Let's get it on. Fade.
ไอ้เหี้ย
โอ้ยโนแมนเลยเหรอรถกูโอ้
โหธรรมดาที่ไหน
ย ฝั่งกูเนี่ยเล่นไม่เป็นเลยเนี่ยตัวเนี้ย
เอ้ยอยากบอกว่าโหดในฮอนก็โหดนะครับ
ด่ากูเหรอ
ฮะ
อ่ะไปก่อนมาโดม
ให้เบนอยู่ด้วยกูอยากเอ้ยถ้าไอโรมอยู่ด้วยนะเว้ยจับถามเลยตัวนี้อัพคิวไหนก่อนวะ
โดมอัพกิ้วไหนวะ
ไอ้นั่นเนี่ยกูว่าแล้ว
อัพสกิลไหนก่อนนะดีๆโดมกูไม่เคยเล่นโนแมด
ไอ้เหี้ยมากูออกของก่อน
ไอ้เหี้ยกดไม่ติด
กดคลิกขวาเดินนะมอส
โดมอัพสกิลไหน
เนี่ยกูกดตัวเหี้ยอะไรไม่ติดเลยเมาส์
เฮ้ยทำไมมันกดไม่ติดเลยโร
ไปแล้วเดี๋ยวมาแป๊บนึง